สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพูดในเรื่องของความรักนะคะ ทั้ง สิบสอง นักษัตรเนาะ เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนแห่งความรัก แล้วก็วันนี้ตรงกับวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในเรื่องของความรักเนาะ ทั้ง สิบสอง นักษัตรนะคะ มาเริ่มกันที่ ปีชวดนะคะ จะบอกว่าคนปีชวดนะคะเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากจะมุ่งทำงานขยันทำมาหากินทำงานนู่นนี่นั่นนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะมีคนมาข้องเกี่ยวในเรื่องของความรักของคุณเสมอ มาค้อราย มาจีบ มาตื้ออ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็จะใจอ่อนในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะสำหรับคนปีชวดนะคะ ในมุมมองของคนที่เกิดปีชวดนะคะ แม้ว่าเขาจะไม่สนใจในเรื่องของความรักก็ตามเนาะแต่ว่าก็จะเผลอใจใจอ่อนไปมีความรักนะคะ สุดท้ายแล้วเนาะความรักของคุณเนี่ยจะเป็นความรักที่ไม่ค่อยจะเปิดเผยกับสังคมสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าไม่รักกันนะคะ คุณรักกับแฟนคุณดีมาก แต่ว่าไม่ค่อยอยากให้ใครรู้ว่ามีความรักนั่นเองนะคะ นี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาพูดถึงความรักของคนปีขาลกันต่อเลยนะคะ คนปีขาลนะคะ ถ้าเขามีความรักเมื่อไหร่นะคะ เขาจะเป็นคนค่อนข้างจะจริงจังและซีเรียสมากนะคะสำหรับการมีแฟนของเขาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ ขี้หึงและขี้หวงมากๆนะคะ ใครก็ตามนะคะที่มีแฟนที่เกิดปีขาลนะคะ คุณต้องทำใจนะว่าเขาขี้หึงแน่นอนนะคะ แล้วก็จะโมโหร้ายด้วยนะคะ ถ้าเราเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาไม่พอใจนะคะ คนปีขาลเนี่ยจะโมโหร้ายนี่เป็นเรื่องปกตินะคะ ของคนที่เกิดปีขาลเนาะ มาดูในส่วนของผู้ชายที่เกิดปีขาลกันบ้างนะคะ หรือปีเสือ ผู้ชายที่เกิดปีเสือค่ะ เขาจะเป็นคนที่มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมือนใครนะคะ เขาจะมีเสน่ห์หรือมีฮอร์โมนบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามนะคะสำหรับผู้ชายที่เกิดปีขาลเนาะ ส่วนผู้หญิงนะคะที่เกิดปีขาลเนี่ยเขาจะเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ ชอบใครแล้วชอบเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ชอบในส่วนของผู้ชายเนี่ยที่มียศถาบรรดาศักดิ์ชอบผู้ชายที่มีชื่อเสียงมีเกียรตินั่นเองนะคะ ใครก็ตามนะคะ จะจีบผู้หญิงที่เกิดปีขาลเนี่ยคุณถ้าคุณมียศมีเกียรติมีตำแหน่งมีชื่อเสียงนะคะ คุณจีบเขาได้แน่นอนนะคะ นี่ก็นำมาฝากนะคะสำหรับความรักของคนที่เกิดปีขาลนั่นเองค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มาถึงคนที่เกิดในปีฉลูบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักของเขานะคะ จะบอกว่าท่านเองอะค่ะจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ เรื่องรักใครๆก็จะไม่ค่อยสนใจ แล้วก็จะคิดว่าความรักมันคืออะไรในส่วนของชีวิตเนี่ยส่วนมากจะยุ่งในเรื่องของการทำมาหากิน การทำงานซะมากกว่านะคะ แต่ถ้าใครก็ตามนะคะ คนปีฉลูถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าได้รักใครเนี่ยจะเป็นคนที่เอาชนะความรักให้ได้นะคะ ก็คือ
ก็คือจะตามตื้อตามจีบจนสำเร็จนั่นเองนะคะสำหรับปีฉลูผู้ชาย
ก็นิสัยของคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือจะแพ้ในส่วนของผู้ชายที่มาจีบนะคะ เรียกได้ว่าถ้าผู้ชายเนี่ยเข้ามาจีบคุณเนี่ยเขาตื้อคุณมากๆ ก็สามารถจะเอาชนะใจของคนที่เกิดปีฉลูที่เป็นผู้หญิงได้นะคะนำมาฝากนะคะในเรื่องของความรักของคนที่เกิดในปีฉลูนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดต่อเนาะในเรื่องของนักษัตรปีเถาะนะคะ หรือว่าปีกระต่ายนั่นเองเนาะ คนเกิดปีกระต่ายอะค่ะ จะเป็นคนที่ใจดีนะคะ ไม่มีพิษมีภัยกับใคร แล้วก็มองโลกในแบบแง่ดีมาก โลกสวยมากนะคะ จึงมักจะโดนเอาเปรียบนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าถูกหลอกนั่นเองนะคะ คนปีกระต่ายนะคะ จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็นิสัยเจ้าชู้นะคะ ให้ระวังการคบซ้อนด้วยนะคะสำหรับคนปีกระต่าย และคนปีกระต่ายเนี่ยจะสมหวังหรือแฮปปี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเนี่ยต้องอายุมากกว่า สามสิบ ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่าอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปนะ ถึงจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะนำมาฝากนะคะสำหรับคนที่เกิดปีกระต่ายค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ